สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ I am Ekka นะครับผม วันนี้ผมพาทุกท่านมาอยู่ที่งาน Motorshow ครั้งที่ สี่สิบสาม ที่จัดขึ้นในเดือนมีนาคม สองพันยี่สิบสอง นี้นะครับผม เดี๋ยวเราลองตามมาดูแล้วกันนะว่า วันนี้ผมจะพาไปที่บูธไหนบ้างนะครับผมไปตามมาดูกัน ผมเข้ามาในงานที่ประตู เก้า นะครับผม ผมจะเห็นบูธ Mini Cooper นะครับผมอ่าเราจะเข้ามาดู Mini Cooper ตัวนี้กันดีกว่านะตัวนี้ สีสวยมากครับทุกคนครับนะ เป็น Mini Electric Collection Edition ด้วยนะครับ นี่เป็นไงสวยไหมสวยไหมเนาะโหเจ๋งว่ะ นี่คือตัวไฟฟ้าล้วนๆนะครับผมนี่ก็
อ้าวมันคือ
ใช่เหมือนกันนะ
คือชื่อจัง
ฮะ
คือชื่อจัง
เออเนี่ยครับนะเหมือนกันนะ เนี่ยเรามาดูภายในกันดีกว่าครับ ทุกคนครับ ไปดูกัน น่าสนใจนะนี่โอ้โหดีไซน์ ดีไซน์ขอบดีไซน์ขอบขอบกระจก
เนี้ย
แต่มันแคบนะ ดูแคบนิดนึงนะดูสิโอ้โห
ตัวใหญ่
ตัวใหญ่นะแบบเนี่ย เออเนี่ย
ก็ไม่นะหัวก็เหลือ
เออ แต่มันก็โอเคแต่ว่าเบาะมันแบบแคบๆหน่อยๆอ่ะสำหรับคนขับไม่ค่อยสบายอ่ะเออนะครับ นี่คือภายใน Mini Se ใช่ไหมโอ้ อี วี ล้วน อ่ะลองเข้าไปดูสิ ลองเข้าไปดูลองเข้าไปดู แต่ก็เนี่ยครับก็เป็นตัว โอ้โหโหหนักอ่ะโหโอ้โห ดู
โอ้ย
จึงเรียวครับ
ไปต่างประเทศได้ยังไงเนี่ย
อันนี้ไม่น่าได้นะ <laughs> ไม่ไม่น่าขนอะไรได้นะ อืม
ใส่กระเป๋าไปเมืองนอกไม่ได้
นะครับ นะโอ้แต่บัน โอ้โห ดูหนักอยู่พอสมควรนะครับ ตรงนี้ หลวยหลวยนะครับผม หลวยมากนะครับ นะ คันนี้นี่ สองล้านห้ากลมๆแล้วกันนะครับผมนะ สองล้านสี่แสนสองหมื่นเก้าพันบาทนะครับ ของ Mini Mini electric นะครับ โอ้ ก็คือ Mini Se นั่นแหละนะครับ ผมคิดว่าอย่างนั้นแหละนะครับ อ่า สวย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 นะครับโอ้แต่สีสีนี้มันสวยจริงๆนะ
จริงค่ะ
นะ โอเค นี่คือรถไฟฟ้าคันแรกในบูธ Mini ที่ผมอยากจะเอาให้ทุกคนดูนะครับ จริงๆแล้วมูด Mini Cooper ก็ รถแบบเดิมๆนะครับผมรถแบบเดิมๆแต่ว่าอยากจะเอาให้ดู อยากจะเอาให้ทุกคนดูครับว่าเออข้างในมันเป็นยังไงแล้วก็เออที่ เออที่วางของสัมภาระมันกว้างขนาดไหนอย่างไรสำหรับที่คนที่จะตัดสินใจสำหรับ จะใช้ Mini Cooper นะครับ